โอเคผมนะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่กับช่อง SEVN นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire เล่น ROV โอ้ วันนี้มาอัดคลิปอีกรอบหนึ่งครับพูดแต่ไปผมขออภัยที่พูดคำว่า Free Fire ครับพอดีว่ามันติดคำพูดผมตลอดเวลาครับเวลาผมพูดว่า Free Fire เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหลงเล่นเกม ROV อยู่ดีพูดถึง Free Fire เสียโอ้โหคือแบบ ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผมท้าที่ผมจะเล่นตัวละครไหนบ้างครับผม ผมจะบอกช้าหน่อยครับผมว่าเป็นกิจกรรมใหม่นะครับผม เนี่ยกิจกรรมใหม่ๆบางคนยังไม่รู้ว่าผมเดี๋ยวจะบอกนะ นี่ครับผม กิจกรรมใหม่ๆอันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนั่นแหละนะครับ ผมว่าทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละนะครับผมใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะค่อยไปทำคลิปประกาศกิจกรรมนะครับผมโอเค ผมดันแรงมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้แล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับผม let's go ครั้งนี้ขอเล่นลิงครับผม ชื่อผมใครอยากแอดมาก็แอดได้ครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโอเคไป ซุ่นงอคงฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ลืมเอารูนมาด้วยโอ้โหไม่เป็นไรลืมจับรูนด้วย ลืมจัดรูน เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวสรุปมันจะฟาร์มกี่ตัวเนี่ย สรุปมันจะฟาร์มกี่ตัววะ ก็รู้อยู่อย่าเพิ่งมาสั่งหลาย รู้อยู่ว่าก็ต้องการ support ผมเอาอะไรอยู่ เอาแกะแล้วกัน skin นี้ผมได้ถาวรนะครับผม อันนี้ดีกว่า โอ้ยไม่ทัน โอ้ทุกคนเจอลิปโป้อีกแล้ว <laughs> โอ้ยเอ้ยเอ้ยทางมันมีเซลฟิตว่ะเอาเรื่องว่ะทางมันมีเซลฟิตด้วยครับผม ดูทรงน่าจะตึงนะเพราะว่าดูดิ โล่แต่ละคนเนี่ย ดูทรงน่าจะเล่นแต่ตัวเดียวที่แบบโล่สูงๆอ่ะ แกงที่ผมได้มันเป็นกิจกรรมผมได้มานานแล้วแหละนะแต่ตอนนั้นผมไม่ได้อัดวิดีโอไว้ไงก็เลยไม่ได้บอกครับผม เน็ตอย่าเพิ่งมาปิงตอนอัดคลิปเด้อ
Prepare to engage.
Try to be <laughs> ดึงเข้าป้อมก็ได้นะ โอ้ยหนีไปก่อนเฉยๆเด้อ โอ้ใจเย็นไวโอเลต 3 2ดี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  ดึงมาแล้วโอ้ยลน สวยโอเมน ถ้าผมเล่นกลางหน่อยขออภัยด้วยนะครับ คาฟินี่คาฟินี่มาอยู่ตรงนี้ไว้ มาแล้วยิงยิงมันนี่เออสวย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 ตีมันนี่เออดี ดีมากดีมาก รหัสกากๆก็ผมว่ารหัสเก่าผมไม่ได้เล่นนานแล้วไง ไม่ใช่รหัสนี้นะรหัสเก่าผมจำไม่ได้เฉย ทรงเอ้าบอดัมหรือบอดัมหรือแบดัมวะจำชื่อไม่ได้ โอ้ยหนี เอาไปแล้วผมเบดัมมาเบดัมมาเอ้ยไม่ใช่ไม่ชื่อบอดัมเออ โอ้ เออเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเตรียมดึงเลย เอ้ายืนอยู่เฉยตายนะ สวยเพื่อน เอาไวโอเลตมา ดักสเลเยอร์ปรากฏตัวผม เอาถูกจังหวะเป๊ะเอาขับเป็นนี่ทำไมไม่ยิงอ่ะ อุตส่าห์ดึงให้นะเมื่อกี้ โอ้โห อุตส่าห์ไม่มีอันเตีย อุตส่าห์ดึงให้นะ เอาดึงออกมาให้ แล้วคาเฟนี่มันยืนทำอะไรเนี่ย ไม่ช่วยเพื่อนนะ หรือว่าคาเฟนี่มันคุยแชทอยู่หรือยังไง อะไรยังไง จะเรียนออนไลน์เหรอ ผมไม่ได้เรียนเพราะผมออกโรงเรียนแล้ว สบายมาก ไม่ได้สบายอย่างที่คิดนะ ผมต้องเลี้ยงน้องด้วย โอเคครับผม เฮ้ยเตี๋ยวเส้นดึงไม่ได้ผมเอ้ย โอ้ยมันแช่แข็งสตันแป๊บนึง โอ้แบดัมอยู่ข้างบนโอ้ย บอดัมชอบเรียกแบดัมตลอดเลย ใครรู้ชื่อมันบอกผมด้วยแล้วกันนะครับ
An enemy has been defeated.
ไม่ได้เปิดติดเพื่อ เสียฟรีเลยทีนี้ ดูดใครไม่ได้ละ โอ้ยทำไมมันรู้จังหวะโอ้ยชิบหายแล้วเซฟิตมาช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย ไม่ติดแช่แข็งนะ
An enemy has
สวย
defeated.
ว่าแต่ทำไมเครื่องแหลกผิดปกติปะ เยอะเกินไปเปล่า ฮึบ ฮึบโอ้โคตรเปลืองมานาเลยแกงอะ ข้อดีของมันนะคือมันอึดไง ต้านทานเว้ย เอามาก่อนเอามาก่อน ใจเย็นเดี๋ยวมึงฟื้นโอ้ยชิบหายแล้ว ก็ยิงเดี๋ยววะ
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed
ไปเลนอื่นบ้างดีกว่าปะ ช่วยโอเมน เดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
Enemy has been defeated.
อ้าวลิปโป้จังหวะเป๊ะเลยทีเนี้ย เฮ้ยจะดูให้ดูแล้วตีเลยตีเลย สวยสวยสวยเพื่อนดี ดีมากดีมาก
Double kill.
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ตีป้อมดีกว่า อุ้ย เออชิบหายแล้วไหมล่ะ ว่าแต่แกะทำไมผมมันแรงผิดปกติวะ เออผมงงแกะแรงผิดปกติวะ
Legendary.
ตอนไหนตรงนี้มีประเด็นนะผมตรงนี้ผมดึงมาแล้วตัวหนึ่ง
Double kill.
ดึงให้หนีหรือดึงให้มันรอดหรือดึงให้มันตาย
Ultimate.
ดึงให้มันตายไม่ได้ดึงให้มันรอดถ้ารอดไปได้ ก็คงจะได้เปรียบนิดนึง
Team has destroyed a tower.
ปึ๊บ ตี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 โอเคสวย
Has destroyed a tower.
เดี๋ยวไปเก็บคลิปให้ ไม่หรอกแกกผม
An enemy has been defeated.
เอาดูแช่แข็งถ้า skill ดึงผมมาผมดึงได้ตัวหนึ่งนั่นน่ะเอา
Your team has destroyed a tower.
ใจเย็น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  เฮ้ยอันนี้มันจะแช่แข็งเหรอมึงแช่แข็งเหรอเอามาดิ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 ไม่ได้บ้าคิวนะ
Double kill.
ไม่ได้บ้าคิวนะ
Your team has destroyed a tower. Destroyed a tower.
โอ้ยดีก็ดีนะครับที่ผมดูดได้ ดูไม่ได้มันคงหนีไปแล้วอะ
Dominating.
หมดแรงแล้วผมไม่ใช่หมดธรรมดาด้วยซ้ำชิบหายแล้วดึงมันออกมาก่อนอยู่ในป้อมมันจะได้เปรียบ ยิงมันเลย ลิปโป้เล่นเป็นไหมเนี่ยอันตีมันก็ไม่กดใช้ด้วยอ่ะเอองง ฮึบ โอ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะชนะได้นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดูโอ้ยโดนสตัน ตีป้อมเลยดีกว่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยใจเย็นอย่าบ้าคิวอย่าเอาคาบอได้ไม่ใช่เด้ ชีพหายแล้ว ไม่ต้องให้มาตีหรอกป้อมอะ <laughs> จบแล้วผม ทำไมวันนี้คลิปมันสั้นผิดปกติวะหรือว่าเกมไม่ตึงวะ สวยแรงขึ้นนะผม โอเมนได้ผมเนี่ยโอ้โหฟื้นฟูพลังชีวิตมากที่สุด โอเคครับก็ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนแล้วกันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ